เพื่อนๆบอกว่ายี่สิบห้าลิตรนี่นะที่แอดจับอยู่เนี่ยมันเล็กไปใช่ไหมขอใหญ่ๆกว่านี้ของเรามีใหญ่แค่ไหนนะนี่ตัวนี้เลยเพื่อนๆหนึ่งร้อยลิตรนะหนึ่งร้อยลิตรกับขนาดยี่สิบห้าลิตรอันนี้คือเอามาเทียบให้ดูนะแบบว่าเป็นขนาดว่าเออมันแตกต่างกันยังไงเท่าไหร่นะเพื่อนก็ขนาดต่างกันเยอะอยู่เด้อหนึ่งร้อยลิตรมาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวมันแกะให้ดูเลยนี่ ป๊าบของเราเป็นพลาสติกเกรด เอ ของใหม่เด้อเพื่อนๆไม่ใช่มือสองมือสองอะไรเด้อนี่ล่ะ มาเรามาดูข้างในกันนะเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะช่วยนะนี่ไง รูระบายน้ำอยู่ก้นถังข้างล่างนะเพื่อนๆเดี๋ยวแอดมินจะเปิดดากให้ดูเด้อแป๊บนึงนี่ข้างในนะ ชึบแล้วก็รูระบายน้ำอยู่ทางนี้นะหมุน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 ตรงขาขาถังตรงนี้มันจะมีพลาสติกเนาะตรงนี้เป็นสีดำๆเป็นยางกันลื่นนะเพื่อนๆแล้วก็เวลาเราวางเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะสามารถวางอ่าอะไรอ่ะที่เขาเอาไว้รองเวลาระบายน้ำอ่ะเออให้มันเวลาน้ำมันหยดหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เลอะเทอะนะก็ปุ๊บเสียบเข้าไปตรงนี้นะ พิกัดด้านล่างถ้าไม่เจอตะกร้าเหลืองนะให้ปัดขวาเข้าหน้าโปรไฟล์แอดมินนะจะมีรายละเอียดสินค้าราคาอะไรเงี้ยแจ้งเสร็จสรรพเลยให้พิมพ์คำว่าถังแช่นะเพื่อนๆ